สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ SURINTV ครับกลับมานะฮะเจอกันนะฮะตอนนี้คุณพ่อไสวว่างแล้วฮะเดี๋ยวต่อสายไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปพูดไปคุยกับคุณพ่อไสวนะฮะงวดที่แล้ว ลาติดภารกิจไปนะฮะรอบนี้งวดนี้มาแล้วฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีฮะคุณพ่อครับ
เออหวัดดีลูกหวัดดี
งวดที่แล้ว FC แฟนคลับก็ถามหาก็ถามไถ่เอ๊ะคุณพ่อไสวไปไหนอะไรยังไงครับ
เออ เออ เออมัน2 วันแล้วคอยอยู่ว่ามันไม่เห็นมาเพราะ พ่อยุ่งเพิ่งนี่เมื่อคืนน่ะ
ครับ
เออเมื่อคืนลูกก็ไปผ่าตัด สายเลื่อน ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ไม่ได้ส่งไปให้ลูกอ่ะ
ครับครับไม่เป็นไรฮะมันคนเรามันต้องมีธุระปะปัง มันก็มีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
วันนี้ก็ข้างบนก็มีอยู่5 ตัวลูก
บนมีอะไรบ้างฮะ
81429ลูก
พ่อไสวตุ๊กกี้ขอปากกาใหม่หน่อยนะฮะ มีอะไรบ้างนะพ่อ
81429
81429ครับพ่อ
ให้จับเป็นคู่ไปเลย18ลูก
18
28
28
98
98
48ให้วิ่ง8ตัวเดียวลูก
48ทุกคน ให้วิ่ง8ตัวเดียวนะคุณพ่อนะ
วิ่ง8ตัวเดียว
โอ้โห8ตัวเดียวนะฮะ ครับ18 28 98 48เน้นตัวไหนครับพ่อ
เน้น28กับ18ลูก
เน้น28กับ18นะฮะครับ
วิ่ง8ตัวเดียว
วิ่ง8ตัวเดียวนะฮะ ครับแล้ว3ตัวล่ะพ่อ
ล่างมันมี 5ตัวลูก
อะไรนะพ่อ
ล่างมีอยู่5ตัว
เอาแล้ว3ตัวไม่ให้เหรอพ่อหรือให้แค่2 ตัวพ่อ
ให้ 3ตัวก็มัน4 4 1 4 8ลูก
148ครับพ่อ
148 คูณ 6ประตูลูก
148คูณ6ประตูนะฮะครับ
เอาแค่นั้นก็พอ
หางเดียวเม็ดเดียวเลยฮะ
หางเดียวเม็ดเดียวเพราะ
โอ้โห
มัน8เด่นน่ะ8 8 1 2 เนี่ย8 1 8 8
โอ้ 8มันเด่นก็เลยให้ 148 เลยนะฮะ โอ้โหชัดเจนนะสำหรับคุณพ่อไสวนะฮะ ครับ ครับพ่อครับ
เอาฮะเอาล่างไปเลย 0527ลูก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคุณพ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเคลียร์ ให้ FC หน่อยบางคนเขาจดไม่ทันครับพ่อครับ
อ๋อจด
ก็ทบทวนสักเล็กน้อยนะฮะบางทีรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย FC SURINTV เยอะนะฮะไม่ทันครับ
ครับครับครับ
ทุกคนนะฮะทุกคนจดไว้นะฮะเลข8นะฮะเลข 8เลข8นะฮะคุณพ่อไสวนะฮะมี8อะไรครับ
ให้วิ่ง8ลูก
เนี่ยฮะ 18 28 98 48
มี 81 82 8ก็18 128 98 48ลูก
ครับ เน้นสุดๆที่18กับ28นะพ่อนะ
28เด่นที่28กับ18
ครับ อ่ะ3ตัวให้เม็ดเดียวเลยนะพ่อนะ
สามตัวให้148ลูก
อ่ะทุกคนงงไหม งงไหมพ่อ พ่อให้18กับ28 2ตัวใช่ไหม
สองตัว18 48มันจะมาหลักสิบหรือหลักร้อยเรากล่าวไม่ได้ลูกก็จำคู่ไว้แล้ว
อ๋อ คือ18กับ28แต่ถ้า3ตัวมันมา148ทุกคนงงไหมพ่อไสวงงไหม
ไม่หงนะลูก
อ่ะถ้ามันจะออกยังไงมันก็ต้องออกนะเนาะ
ไม่ใช่มันออก148ได้ลูก
อ่ะมันออก148ได้นะฮะ
แล้วมันถูกทั้ง48และทั้ง18ด้วยอะลูก
อ๋อ อ๋อ อ๋ออาจจะมันอ๋อมัน6ประตูใช่ไหมพ่อ
6ประตูลูก
อ๋อมันก็อาจจะเป็น418ได้ มันอาจจะเป็น48ตรงๆได้
นั่น 48ตรงๆได้
อ๋อเข้าใจ ครับ อ่ะทีนี้มาดูครับตำแหน่งบนเนี่ยให้เน้น8แล้วเวลาพ่อไสวให้เลขวิ่ง เลขออกกำลังกายเนี่ยเป็นยังไงผลงานเลขวิ่งพ่อใช้ได้ไหมฮะ
ให้วิ่ง8ลูก
อ่ะให้วิ่ง8ก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้รอผลนะฮะ อ่ะทุกคนถ้ารัก8ชอบ8ถ้ารักพ่อไสวตามพ่อไสวก็
งวดที่แล้ววิ่ง 5เห็นไหมไม่วิ่ง5งวดแล้วอ่ะ
งวดที่แล้วให้วิ่ง5มาจริงแต่ว่า
วิ่ง 5ซื้อ25 256พ่อซื้อ256ขึ้น252
เสียดายงวดที่แล้วพ่อไสวไม่ได้โฟนอินไม่ได้ออกอากาศไงไม่ได้นำเสนอผ่าน SURINTV ไงพ่อ
งวดที่แล้ว25ลูก25อยู่แล้ว
โอ้ไม่งั้นถูกกัน สนั่นหวั่นไหวนะพ่อนะ ครับ
พ่อบอกโจ้แล้วว่า25โจ้คอยตั้งแต่47 47ทั้งปีไม่มา252อ่ะ
<laughs> โอ้ยตอนนี้มา2รอบ3รอบแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูตำแหน่งล่างผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าพ่อไหวจะให้ล่างเลขอะไร
ล่าง05278ลูก
0 5 2 7
78
8ครับ
จับไปเลยเป็นคู่ไปเลยลูก50ลูก
50
52
52
57
57
58
58
วิ่ง5ลูก
วิ่ง5คิดยังไงผมถามพ่อหน่อยเถอะ ไปบวกลบคูณหารไปคำนวณยังไงทำไมถึงมันได้5ล่างพ่อ
ของพ่อมันมาวันนี้มันเด่น5ตัวเดียวอย่างที่สุดอะไร คิดว่าให้รูด5ไปเลยลูก
อ๋อรูดเลยนะฮะ
รูด5ไปเลยแต่ตัวเด่นก็ลอยวิ่ง5ไปเลยตัวเดียวอ่ะ
อ๋อวิ่ง5รูด5ไปเลยนะฮะ
รูด5ไปเลย
อ่ะพ่อไปบวกลบยังไงได้5เขาบอกว่า5มันดังมากนะพ่อมันดังมากเลยตอนนี้
มันต้องมาถ้ามา2 2 2 2 8ข้างบน ข้างล่างต้อง52ลูกมันสองเห็นไหมว่าที่แล้วอ่ะ
อ๋อเอาทุกคนทำเครื่องหมายถูกไว้ที่28นะฮะ
28 เห็นไหม28
28
82อ่ะตรงนั้นลงตัดด้วยตัวด้วย
ล่างมันจะออก 52 ทันทีนะฮะ โอ้ถ้าออก 52
ไม่รู้ ไม่ 52 252แล้วมาขึ้นล่างล่าง22มันทั้งล่างทั้งบนทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมมาเลข2อ่ะ
ครับ
แต่วันนี้2จะไม่ไปอะลูก
อ่ะ2จะไม่ไป2ยังอยู่เหมือนเดิม
ข้างบนก็28ข้างล่างก็2 5 2 2 5
อ่ะ ทุกคนตั้งใจฟังให้ดีเด้อพ่อไสวบอกว่าข้างบน28ล่าง52งั้นก็ซื้อ128 4 3ตัว
128 1 1 128 148นั่นแหละลูก
อ่ะ12เอาเขียนไว้หน่อยนะฮะเขียนไว้หน่อย128เขียนไว้หน่อยเพราะว่า1เนี่ย เป็นเลขคี่นะมามีโอกาสมาได้หลักร้อยโดยทฤษฎีนะโดยทฤษฎี
หลักร้อย4กับ1เลยลูก
หลักร้อยร้อยมี หลักร้อย
4กับ 1
หลักร้อยมี4กับ1นะฮะ
ครับ
โอ้โหถ้ามันออก448มันเบิ้ลเลยนะพ่อนะ
มันไม่เบิ้ลลูกวันนี้ไม่เบิ้ล
อ๋อไม่เบิ้ลเนาะ
ไม่เบิ้ล
ครับ จะออกแบบธรรมดาปกติใช่ไหมครับพ่อ
เรามาปกติวันนี้ไม่เบิ้ล
อ่ะทุกคนก็จดไว้หน่อยนะฮะ128หรือ428หรือ448ก็แล้วแต่นะฮะเพราะว่า พ่อไสวคาดคะเนนะต้องใช้คำว่าคาดคะเน หลักร้อยมี4กับ1นะจะคี่หรือคู่แค่นั้นเองหลักร้อย
หลักร้อยไม่4กับ1มาตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นตัวเด่นตัววิ่งตัวออกกำลังกายของพ่อไสวเนี่ย ไปเชื่อขนมปากซอยไว้ได้เลยหรือเปล่านะจะแน่หรือไม่แน่
แปดนี้มันแปดนี้ถ้าสูตรของพ่อไม่เทียมนะมันจะเดินต่อก็แปดซื้อได้เป็นพันนะลูก
ลงทุนได้สำหรับเลข8นะฮะ
เหมือนงวดที่แล้วนะ5เลยผมบอกแล้ว5ตัวเดียวอ่ะ
ครับพ่อครับ
11 งวดผิดงวดเดียวลูกตัวเดียวอ่ะ
11งวดผิดงวดเดียวโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ สุดยอดนะฮะสำหรับพ่อไสวนะฮะ
พอออกมาปั๊บเรารู้แล้วว่าตัวไหนจะมาลูก
โอ้โหสุดยอดเลย อ่ะพ่อผมถามหน่อยเถอะ ถ้างวดนี้5มันมามันก็โอเคอะแต่ถ้า5ไม่มาทำไงพ่อ
งวดนี้ห้า ล่างห้าล่างมันเด่นนะลูก
เอา5ล่างมันเด่น คิดไหมว่ามันจะหลุดเลข5 คิดว่ามันจะไม่มาไหมห้าพ่อ
เพราะว่าห้ามาล่างลูกมาล่างอ่ะลูก
โอ้โหพ่อทำไมมั่นใจขนาดนั้นอ่ะรอผลนะ FC แฟนคลับพ่อไสว ถ้าชอบล่าง
งวดที่แล้วพ่อซื้อเหมือนกันเลย27อ่ะ
อะไรนะพ่อ
มันขึ้น22
อ๋อซื้อ27ออก22อ่ะใครชอบพ่อไสว
27 ลูกโจ้ก็ซื้อใช่ไหม
อะไรนะพ่อ
27ลูกโจ้ ลูกโจ้บางให้แม่สุรี ซื้อสุรียกไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พ่อก็ซื้อ27 ฉลากกินแบ่งอ่ะมันขึ้น22อ่ะ
ครับ ครับ ครับพ่อ อ่ะรักพ่อไสว ชอบพ่อไสวก็ตามพ่อไสวนะฮะไม่รักไม่ชอบ ไม่ตามก็ไม่ต้องซื้อนะฮะการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะวันนี้ได้พูดได้คุยกับคุณพ่อไสวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
วันนี้พ่อซื้อ 148ไว้แล้วฉลากกินแบ่งอ่ะลูก
ซื้อไปแล้วใช่ไหมพ่อ
ซื้อไว้แล้วใบวันนี้ฉลากกินแบ่งอ่ะเขามาขายที่บ้าน
อ่ะขอให้คุณพ่อไสวถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้มีเงินใช้บั้นปลายชีวิตโอ้โหรับไป6 ล้านนะใบหนึ่งซื้อชุดกี่ล้านพ่อ
ผมบอกว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งไปถึงบ้านโจ้แน่นอนน่ะ
<laughs> อุ้ยขอให้พ่อไสวถูกเถอะรอบนี้งวดนี้จะได้มาฉลองที่ชายแดนนะพ่อนะ
ไปสงสารพวกชายแดนมากที่สุดอ่ะ
ครับก็น่าสงสารครับพ่อ
ทหารมันเสียวันนี้ไป8-9 คนแล้ว
ครับพ่อผมก็เพิ่งกลับมาจากช่วยศูนย์อพยพกลับมาจากส่งเสบียงให้พี่ทหารครับพ่อครับ
โอ้
วันนี้ต้องขอบคุณนะวันนี้ส้ม
น่าสงสารอ่ะ
4 ตันนะพ่อ
เขมรนี่มันเชื่อไม่ได้จริงอ่ะ
ครับวันนี้ส้ม4 ตันส่งให้ทหารหน้าแนวครับพ่อครับ พรุ่งนี้กล้วยอีก2 ตันนะจากตลาดไทยครับพ่อครับ พ่อดูแลสุขภาพด้วยนะขอบคุณมากๆที่เอาตัวเลขมาฝากลูกเอาตัวเลขมาฝากหลานกันนะ
จ้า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 
ครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกสวัสดีจุกสุขไปสุขก็บอกยุกี้ด้วยนะหยอกไอ้วิ่งห้านะ
โอเคนะฮะวันนี้ โอเคเอาเน้นอะไรนะพ่อนะ
25แล้ววิ่งห้าไปเลย
2552แล้ววิ่ง5ไปเลย
วิ่งห้าไปเลย
รับทราบครับพ่อครับสวัสดีครับ โอเคก็ถือว่าพ่อไสวมาเน้น มาย้ำ ตัวเก่าตัวเดิมนะงวดที่แล้วมันออก52บนใช่ไหม รอบนี้โอ้โห รอบนี้ ใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับท่านนินทัศน์ภูแก้วจัดครับ <laughs> ใครไม่ซื้อไม่ว่ากัน นะกำลังให้พี่สุรีเขาหาให้อยู่นะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะฮะโอ้โห ฟังไหมล่ะเมื่อกี้ชัดไหมล่ะ แล้วมันจะจริงหรือเปล่านะพ่อไสวบอกถ้าบนมันออก28ล่างมันจะออก52 เอ้า2บน2ล่างยังอยู่เหมือนเดิมเหรอฮะเอ๊ะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านผิดถูกอย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่ากันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกกำลังใจครับชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง SURINTV นะครับเห็นไปโผล่ที่เพจที่ Facebook ของปลอมนะถูกขโมยถูกโหลดคลิปเอาไปนะขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณทุกๆคนครับขอทุกคนโชคดีขอทุกคนมีความสุขลากันไปสวัสดีครับ